ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยระหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานอันนี้บัวตูม อันนี้บัวบานโอ้โห วันนี้แม่เก็บทั้งบัวตูมบัวบานจะเก็บไปไหนเนี่ย วันนี้แม่เก็บบัวไปทำอะไรนี่สายบัวมีทั้งบัวผันบัวเผื่อนบัวหลวงบัวไม่หลวงมาดันกับตะลิ่งปิงบ้านแม่มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวลองดูว่าแม่จะทำอะไร เฮ้ย ได้บัวแล้วไปเก็บมาดันกับตะลิ่งปิงกันอืมอีกช่อหนึ่ง อ่าได้แล้วตะลิ่งปิงเดี๋ยวไปเก็บมาดันโอ้ มาดันเยอะแยะเลยโอ้เก็บลูกไหนดีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบ้านแม่มีเยอะแยะไปหมดสรรพสิ่งโอ้เข้าไปข้างในไม่ได้นะมดแดงเยอะมากเลยเอาลูกนี้ดีกว่า อืม โอ้ลูกนั้นก็ใหญ่ลูกนั้นก็ใหญ่ใหญ่หมดเลยเอานี่แหละเอาใกล้ๆนี่แหละลูก ตะลิ่งปิงก็ได้แล้วมาดันก็ได้แล้วเดี๋ยวไปลงน้ำหาหาอะไรอย่างรู้ป่ะหาปลาทูเดี๋ยวแม่โดดตูมเดียวอะปลาทูมาเต็มอะไปไปเร็วค่ะ เมนูของแม่วันนี้แม่จะมาต้มกะทิสายบัวปลาทูแต่มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าแม่จะใส่มะดันด้วยหรือตะลิ่งปิงอันนี้เป็นสูตรโบราณจริงๆนะคนสมัยก่อนเนี้ยเวลาที่เขาจะต้มกะทิสายบัวเนี่ยเขาจะต้องหาความเปรี้ยววันนี้แม่มีเลยความเปรี้ยวทั้งสองเปรี้ยวเลยเปรี้ยวทั้งมะดันเปรี้ยวทั้งปลาทูโอ้ยเปรี้ยวทั้งมะดันเปรี้ยวทั้งตะลิ่งปิงอีกเปรี้ยวหนึ่งกลิ่นตัวแม่เปรี้ยวแน่ๆเลยมามาแนะนำวัตถุดิบกันเลยโอ้ยวันนี้แม่เพี้ยนเนาะ วัตถุดิบแรกเลยก็คือนี่สายบัวในเมื่อแม่จะต้มกะทิสายบัวจะไม่มีสายบัวได้ยังไงอันนี้ปลาทูปลาทูแม่กองเลยนะดูนี่สดๆใหม่ๆตาใสแจ้วเลยนี่จากนั้นรู้กันแล้วตะลิ่งปิงมะดัน อันนี้คือวัตถุดิบหลักนะแต่ส่วนผสมเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะแต่หนูต้องจำให้ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ดูใหม่ซ้ำอีกทีหนึ่ง
โอเค
เครื่องโขกเครื่องโขกก็จะมีหอมแดง พริกไทย กะปิ สามอย่างแล้วนะสำหรับแม่แค่นั้นไม่พออันนั้นมันธรรมดาเกินไป แม่จะใส่ขมิ้นตอนโขกอ่ะใส่ขมิ้นเหลืองลงไปด้วย สามสี่อย่างนี้คือเครื่องโขกมาดูเครื่องปรุงกันบ้างว่าเครื่องปรุงมีอะไรไปให้ทันแม่นะเครื่องปรุงจะมีน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มะขามเปียกมะขามเปียกเนี่ย จะช่วยนิดหน่อยช่วยความเปรี้ยวความหอม ดันจากที่เราเปรี้ยวจากมะดันกับตะลิ่งปิงแล้วได้ส่วนผสมหลักไปแล้ว มีอีกอย่างหนึ่งคือต้นหอม นี่พริกขี้หนู อันนี้เป็นไฮไลท์ ต้นหอมกับพริกขี้หนูนะ แล้วก็ใบมะกรูด ในเมื่อต้มกะทิสายบัวมาดันปลาทูหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีกะทิได้ไงแม่ มาแล้วนี่กะทิเนาะ อีกอย่างหนึ่งแม่เอาเกลือมาตัดรสด้วย มันเยอะหน่อยแต่หนูจำให้ได้นะ เมนูนี้รับรอง เป็นสูตรของแม่ อันนี้สูตรของแม่เลย
โอเค
ทำแล้วหนูจะรู้เลยว่ามันอร่อยแน่นอน เราเริ่มจากเครื่องโขลกกันเลย เดี๋ยวค่อยมาทำปลาทูให้ดู แม่จะโขลกเครื่องโขลกรอไว้ก่อนเลยนะ อันดับแรกเลย แม่ใส่พริกไทยลงไป นี่นะ แม่ใส่พริกไทยลงไปก่อนเลยนะ แล้วแม่ก็โขลกพริกไทย จากพริกไทย หอมแดง โขลกรวมกันไปเลยนะ แม่งอนขมิ้น แม่ใส่ขมิ้นลงไปแล้ว ฟังนะ กระเทียมโอ้ยมาจากไหนกระเทียมเนี่ย ใส่พริกไทยใส่หอมแดงต่อด้วยขมิ้นเลย โขลกสามอย่างนี้เข้ารวมกันนะ โขลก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 เลยนี่ ต่อจากนั้นใส่กะปิจ้า ใส่ให้ถึงกะปินะ แม่บอกทุกครั้งเลยเวลาโขลกอะไรแล้วแต่หนูต้องใส่กะปิให้ถึงนะลูก
โอเค
ถ้าใส่กะปิไม่ถึงนะ มันจะก้องแก้งน้องแนง นี่ โขลกเครื่องโขลกเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการลอกบัวกันนี่ ที่แม่เก็บมาเมื่อกี้นี้หนูทำอย่างนี้เลยนะ ต้องลอกก่อนนะลูก ตัดดอกมันออกเลย โอ้ยดอกก็เหน็บไว้หูเนี่ย เหน็บไว้ จะได้สวยตรงนี้แหละ นี่ หนูก็ลอกลอกนี่นะ ดูนะ แม่จะลอกบัวให้ดู นี่ เขาบอกว่าตัดบัวยังเหลือใย แต่ตัดใจยังไม่เหลืออะไรเลย ดูนี่ เห็นไหม ที่เขาบอกว่าตัดบัวยังเหลือใย อันนี้คือใยมัน เนี่ย หนูก็ลอกไป ต้องลอกอันนี้ออกนะ ลอกหมดแล้วก็หั่น นี่ หั่น ไม่ต้องยาวมาก เขาบอกว่า โบราณเขาบอกว่า ถ้ายาวมากก็ดูว่าแฟนจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนี่ย ให้ดูตอนหั่นบัวหั่น นี่ ลอกบัวเป็นแล้ว โขกเครื่องโขกเป็นแล้ว เดี๋ยวมาทำปลาทูอีก แม่บอกแล้วว่างานนี้เยอะแน่นอน แต่ในความเยอะของแม่ รสชาติมันก็ต้องเนียบด้วย เรามาทำปลาทูกัน เดี๋ยวแม่จะชักไส้ปลาทูให้ดูนะลูก หยิบปลาทูมาสองตัวเลยนี่ เอาไม่แกงเยอะอ่ะ นี่ หนูเปิดปากมันอย่างนี้นะ เปิดปากปลาทูนะ หนูเอานิ้วแหย่เข้าไปนี่ แล้วหนูก็ดึงเหงือกมันอย่างนี้ นี่ ชักไส้ปลาทูอย่าทำให้ท้องแตกนะ หนูเกี่ยวมันออกมาลูก เอาไส้เอาพุงมันออกให้หมดเด้อ ล้างปลาทูเรียบร้อยแล้ว เราตัดแก้มมันนะ ตัดแก้มนะ อย่าตัดคอ ฟังแม่นะ เมนูนี้ต้องตัดแก้มเท่านั้น อย่าตัดคอ ฟังไว้นะ นิดนึง อันนี้ เขาบอกว่าเราบ้างมันนี้กะทิมันจะได้เข้าถึงเนื้อปลาทู แล้วมันจะนุ่ม มันจะช่วยทำให้ปลานุ่ม ตั้งกระทะใส่กะทิลงไป จะเอากะทิใส่หม้อหรือจะเอาหม้อใส่กะทิหรือจะเอากระทะใส่กะทิหรือจะเอากะทิใส่กระทะก็แล้วแต่ เทมันลงไป ใช้กะทิสดนะลูก โอ้โห แล้วก็ใส่นี่ลงไป เครื่องโขลกเมื่อกี้นี้ที่เราโขลกนะ ใส่ลงไปแล้วก็ละลาย ให้เข้ากับกะทินะ
Okay.
หลังจากที่เราใส่กะทิกับเครื่องโขลกอะลงไปเรียบร้อยแล้ว สายบัวเลยนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ หนูต้องใส่สายบัวลงไปนะ นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวจากนั้น เราก็จะใส่หอยแมงภู่ลงไป เอ้ย ไม่ใช่ เราจะใส่ปลาทูลงไปตอนน้ำเดือด โอ้ย รถอะไรเนี่ย รถขายหอยมาแม่ก็เลยจะใส่หอย โอ้ถ้ารถขายปูมาไม่ใส่ปูเหรอเนี่ย ป๊าด เดี๋ยวรอเดือดค่อยใส่หอย เอ้ย ใส่หอย ใส่ปลา ใส่ปลาทู อุ้ย รถนี่ก็เนาะ มาขายอะไรตอนนี้เนี่ย ขายตอนแม่กำลังแกง นี่ ใส่สายบัวแล้ว เราเริ่มปรุง เหมือนที่แม่บอกเมื่อกี้นี้ แม่มีเกลือใช่ไหม แม่จะใส่เกลือตัดรส ใส่เกลือลงก่อนนิดนึง หยิบมือหนึ่งเนี่ย ใส่ลงไปนะ นี่หนึ่งเลย ใส่ลงไป จากนั้นที่แม่บอกแล้วว่า วันนี้แม่จะต้มกะทิสายบัว ปลาทูเท่านั้นยังไม่พอ แม่จะใส่ตะหลิ่งปิงกับมะดัน อันนี้คือสูตรเด็ดจริงๆนะ ลองไปทำดูแม่เปรี้ยวปากจังเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ในขณะที่น้ำมันกำลังเดือดนี่แหละ ความเปรี้ยวมันจะได้ออกลูก นี่ ใส่ลงไป ต้มลงไปเลย ที่แม่ต้องใส่สายบัวลงไปก่อน หนึ่งเหตุผลคือ สายบัวเนี่ย มันจะไปดูดกะทิเข้าไป มันจะทำให้สายบัวเนี่ยนิ่ม อืม ใส่มะดันลงไป มะดันแตกรส ตะหลิ่งปิงแตกรส เปรี้ยวออก ก่อนที่จะปรุงรสอื่น ก่อนที่จะปรุงอันนี้ มะขามเปียก เราใส่อันนี้ลงไป แต่ห้ามใส่มะขามเปียกกับน้ำตาลนะ ต่อจากนั้น นี่เลย ค่อยๆดูนะ อันนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับ แม่บอกแล้วรักถึงบอก ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาแล้ว รอเดือดอย่างเดียว จากนั้นน้ำเริ่มเดือดแล้ว ต้องรอให้น้ำเดือดนะ น้ำกะทิเดือดเลยนะ ถ้าน้ำกะทิไม่เดือดห้ามใส่เด็ดขาดเลย เดี๋ยวปลาทูเหม็นคาว ค่อยๆหย่อนมันลงไปอย่างนี้เลย แล้วไม่ต้องไปคนไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ ใส่ปลาทูลงไปแล้ว สักแป๊บหนึ่งเนื้อปลาทูเนี่ยมันจะสุกไว เราใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลย นี่ ใส่น้ำตาลลงไป อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ใส่ลงไป อันเนี้ยปลาทูเริ่มสุก เราเริ่มคนได้แล้ว คนเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย แล้วเราก็จะชิมว่า เปรี้ยวมาหรือยัง เค็มมาหรือยัง หวานมาหรือยัง อืม อันนี้เปรี้ยวน้อย เปรี้ยวยังมาน้อย นี่เลย ใส่อันนี้ช่วยลงไป น้ำมะขามเปียก แต่อย่าเผลอใจใส่ลงไปเยอะนะ เดี๋ยวความเปรี้ยวจากสองสิ่งนั้นมันจะออกอีกตอนที่มันเย็น
โอเค
แล้วก็ชิม อืม ได้แล้วรสนัวมาก เอ่อ ต้มกะทิสายบัวเนี่ยมันจะเป็นสามรส เปรี้ยวเค็มหวานมันจะมานัวกัน อันนี้ได้แล้ว
โอเค
จากนั้นแม่บอกแล้ว นี่ใบมะกรูดใส่ลงไป อ่า ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะ เมื่อรสได้ที่แล้ว มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวาน นัวนัวกันเรียบร้อยแล้ว สามรสมาแล้ว นี่ใส่ต้นหอมกับพริกลงไปเลย แล้วก็คนลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟเสิร์ฟได้เลย อื้อหือ แม่ไม่อยากเหล่า น่ากินจังเลยอ่ะ และแล้วก็ถึงเวลากินอีกเช่นเคย ทำมาทั้งหมดเนี่ย ชอบตรงนี้ที่สุดเลย แม่เริ่มเลยนะ แม่จะกินแล้ว โอ้โห สีสันหน้าตาน่ากินเหมือนแม่เลย โหตักก่อนเลย สายบัว แม่คนโบราณ แม่ชอบจริงเลยสายบัวเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเมนูคนแก่ ไม่จริงหรอก แม่ยังไม่แก่เลย แม่ยังชอบเลย ก่อนลอง ใส่ไม่ดูลิ้นพองหมดละ อืม อร่อย อันแรกเลย คือสายบัวของแม่ มันทั้งนุ่มทั้งกรอบก็ตรงที่ว่ามันดูดน้ำกะทิเข้าไปแม่บอกแล้วไงว่า ให้ทำเหมือนที่แม่บอก ได้เรื่องเลย อร่อยสุดๆน่ะ เดี๋ยวค่อยบอกรสขออีกคำหนึ่งตักปลาทูเลย อยากกิน เหตุผลที่แม่บ้างปลาทู หนึ่งกินก็ง่าย น้ำกะทิก็เข้าไปในเนื้อปลาทูทำให้มันแบบไม่โดดรสกันน่ะ นี่ ตักขึ้นมาอย่างนี้ ดู ดู ได้ปลาทูเป็นชิ้นๆอย่างนี้ ไม่ติดก้างเลย แล้วไม่เลอะเทอะด้วย ไม่คาวเลยอ่ะ อร่อย อร่อย อือหือ แม่บอกเลย อยากบอกใครๆเลยว่า รสชาติของแม่ เหตุผลที่แม่ทุบพริกใส่ แม่ตัดเลี่ยน วันนี้ถ้าหนูชอบกินเผ็ดปลาแรมปลาแรม หนูก็ตักพริกมาด้วยเลย กินให้มันพร้อมๆกัน แม่ขอบอกรสชาติเลยนะ ฟังให้ดีนะว่าต้มกะทิสายบัวปลาทูมะดันของแม่เนี่ย รสเป็นยังไง หวานกับเปรี้ยวมาพร้อมกันทิ้งห่างเค็มไปนิดนึง นิดเดียวพอนะ คืออย่าเค็มนำเด็ดขาดเลยเมนูนี้เปรี้ยวกับหวานต้องมา แล้วมันเผ็ดปลาแรมปลาแรมจากทุบพริกใส่ไป มันจะทำให้มีเผ็ดปลาแรมปลาแรมตัดรสดีจริงๆเลย นี่แม่มีของมาแจกด้วย น้ำพริกโขกมือของแม่เอง สีสยาม รับไปเลย แม่ครัวตัวดี กดติดตามแม่ครัวตัวดีรับฟรีเลยจ้า เข้าไปดูในเพจของสีสยามนะ หนูจะได้ของแจก ขอให้หนูกดติดตามแม่เนาะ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 แม่ไปแล้วนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งกดติดตามแม่ด้วยเด้อ แม่ไปละ บ๊ายบาย